ถ้าจะโดนภาษีอย่างน้อยขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ โดนแน่นอนดังนั้นเราต้องรับมือยังไง ทางคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคลังที่เมื่อวานนี้ไปเปิดงาน Money Expo ที่ Impact เมืองทองธานีเนี่ยนะครับ ก็ระบุนะครับว่าตอนนี้เนี่ยรัฐกระทรวงการคลังจะมีนโยบายให้สถาบันการเงินของรัฐปรับกลยุทธ์การดำเนินงานเพื่อลดเป้าหมายกำไรจากการทำธุรกิจ แล้วก็เอาเงินที่เป็นกำไรของสถาบันการเงินเฉพาะกิจเหล่านี้เนี่ยมาจัดทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีศุลกากรของสหรัฐ เพราะว่าผลกระทบครั้งนี้อาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยสะดุดอย่างน้อยสองปีโดยเฉพาะภาคการส่งออก
ครับเอ่ออย่างตัวอย่างนะฮะโครงการสินเชื่อซอฟท์โลน
อืม อันนี้คือให้ออมสินนี่สุดยอดแล้วนะฮะ
ของออมสิน หนึ่งแสนล้านบาทครับ เป็นซอฟท์โลนนะฮะก็คือเตรียมไว้สำหรับกู้นั่นแหละฮะก็อันนี้จะต่างจากโครงการโครงการอื่นหน่อยเนื่องจากได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายและผู้ประกอบการที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสามกลุ่มชัดเจนก็คือหนึ่งธุรกิจส่งออกไปยังตลาดสหรัฐอเมริกาธุรกิจซัพพลายเชนธุรกิจผู้ผลิตสินค้าที่ต้องมีการแข่งขันสูงกับสินค้านำเข้าที่ราคาถูกจากต่างประเทศ
ครับ ครับด้านคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินก็บอกเลยนะครับว่าเจ้าโครงการซอฟท์โลนใหม่นี้ก็คือการเอางบดุลของออมสินมาปล่อยสินเชื่อให้กับธนาคารพาณิชย์ในอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเพื่อให้ธนาคารพาณิชย์ไปปล่อยต่อโดยอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ธนาคารพาณิชย์จะปล่อยต่อคาดว่าจะใกล้เคียงกับโครงการสินเชื่อซอฟท์โลนก่อนหน้านี้ก็คือไม่เกิน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้บรรดาสถาบันการเงินของรัฐก็ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เกี่ยวเนื่องกับภาคเกษตรกรรมภาคอสังหาริมทรัพย์ก็คือว่าเอาแบงก์ของรัฐด้วยจะเป็นทั้งออมสินธกสธอส เอส เอ็ม อี Bank นะครับ Exim Bank ธนาคารอิสลามแล้วก็บสยนั้นเข้ามีส่วนร่วมอย่างออมสินเนี่ยเขามี มีกระแสเงินสดค่อนข้างที่จะเยอะ
ฮะ
เอาไปปล่อยต่อคุณโชติจะได้ไหมว่าในยุคของคุณประยุทธ์เนี่ยโอ้โหตรงนั้นต้องออกเป็นพรบ
พรบเงินกู้ หนึ่งจุดห้า แสนล้านเอ้ย หนึ่งจุดห้าล้าน
หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้าล้านล้านบาท
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท
แล้วก็กันให้เป็นซอฟท์โลนแล้วปรากฏว่าแบงก์ชาติก็อยากก็หวังว่าจะให้บรรดาธนาคารพาณิชย์ปล่อยกู้ดอกออกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะปรากฏว่า แบงก์พาณิชย์ก็ไม่ปล่อยนะ
ฮะก็ แต่ว่ามันปัญหาตอนนั้นเขาก็กังวลว่าเดี๋ยวมันจะมี short อะพูดง่ายๆว่าภาคผู้ประกอบการจะ short ใช่ไหมก็เลยเตรียม soft loan นี้ไว้ก็ไม่แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่มีการใช้อะไรมากมายนะฮะก็
อืม ครับ
ก็เอาเวลาแปลว่ามันผ่านไปด้วยดีตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ต้องเตรียมไว้ฮะอันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ
อืม
ออมสินไปปล่อยให้แบงก์พาณิชย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ส่วนต่างแบงก์พาณิชย์ก็รับไปหวังว่ามันจะทำให้
อืม
สินเชื่อเหล่านี้หรือ soft loan เหล่านี้มันเอาไว้รองรับสำหรับผู้ประกอบการที่ประสบปัญหาจากกรณีอเมริกาได้
คือทางคุณพิชัยมองว่าถ้าแบงก์ออมสินสามารถที่จะส่งต่อดอกเบี้ยที่ต่ำไปยังต้นทุนของแบงก์พาณิชย์ได้เนี่ยแบงก์พาณิชย์จะปล่อยกู้เพียงแค่สัก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าถูกมากนะดอกเบี้ย
ฮะ
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เนี่ยถูกมากๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับธนาคารพาณิชย์เหล่านั้นว่าเขาเนี่ยจะยอมรับความเสี่ยงหรือไม่ อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บรรดาแบงค์เนี่ยเขาก็ต้องประเมิน แต่ว่าในมุมหนึ่งของภาคของกระทรวงการคลังเขาบอกว่าที่ผ่านมาธนาคารพาณิชย์ของประเทศไทยเนี่ยมันกำไรเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแหมอยากใช้ธนาคารพาณิชย์โดยเฉพาะแบงก์อันดับ หนึ่งถึงห้า ของไทยที่กำไรสูงๆเนี่ยทำแบบที่ออมสินทำได้บ้างไหม
ใช่เพราะว่าออมสินเนี่ยไม่ได้เป็นเบอร์ใหญ่
อืม
ในแบงค์แบงค์ไทยทั้งหมดนะฮะ แปลว่า เบอร์ใหญ่ๆเนี่ยก็ทำได้ ทำหรือเปล่า
คือแบงค์ที่กำไรกันเป็นหมื่นล้านเนี่ย
ฮะ
ถอยมาบ้างได้ไหม
ฮะแต่ละปีเนี่ยเป็นแสนล้านฮะ
อืม ครับ
ไอ้หมื่นล้านนี่ระดับไตรมาสเดียวฮะ
ใช่ใช่ใช่นะฮะ